เธอซื้อบ้านหรูด้วยความฝันว่า ที่นี่จะเป็นสวรรค์ของเธอ แต่สามีกลับพาพ่อแม่เข้ามาอยู่โดยไม่บอกกล่าว ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เสียงแปลกๆในตอนกลางคืน เงาลางๆที่มุมห้อง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอส่องกระจกแล้วพบว่า ตัวเธอไม่มีเงา นี่ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา มันคือกับดักที่ไม่มีวันหนีรอด อะไรคือความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ และเธอจะเอาชีวิตรอดจากมันได้หรือไม่ อย่ากระพริบตา เพราะเรื่องนี้อาจทำให้คุณไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกเลย นี่คือเรื่องราวของเธอ หญิงสาวที่ฝันถึงบ้านในฝันมาตลอดชีวิต เธอและสามีทำงานหนักมาหลายปี ในที่สุดพวกเขาก็ซื้อบ้านหลังใหญ่สุดหรู ตัวบ้านตั้งอยู่ในย่านหรูเงียบสงบมีรั้วสูงล้อมรอบ ประตูทางเข้าทำจากไม้โอ๊กหนาหนักหรูหราสมฐานะ ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นำเข้าทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอกำลังก้าวไปอีกขั้น แต่แล้ว วันหนึ่งเมื่อเธอกลับจากที่ทำงาน หน้าบ้านมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ เป็นรถเก่าทรงกล่องสีซีดจาง เธอจำได้ทันทีว่ามันเป็นของพ่อแม่สามี หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอเปิดประตูบ้านเข้าไป กระเป๋าถือแทบร่วงจากมือ กระเป๋าเดินทางหลายใบกองอยู่กลางห้องนั่งเล่น มีกลิ่นอาหารลอยคลุ้งไปทั่ว เธอได้ยินเสียงหัวเราะแว่วมา พ่อแม่สามีนั่งอยู่บนโซฟากลางบ้าน พวกเขายิ้มให้เธอราวกับว่าพวกเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว เธอหันไปหาสามี เขายืนอยู่ข้างๆดูสบายๆราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อกับแม่จะมาอยู่กับเราสักพักนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาบีบที่หน้าอก เธอไม่ได้รับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เธอสูดหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเอง แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา แม่สามีลุกขึ้นเดินตรงมาหาเธอ เธอยิ้มอ่อนโยนแต่สายตากลับเย็นชา ลูกสะใภ้จ๋าแม่ดีใจที่ได้มาอยู่กับลูก เธอขนลุกวาบ เธอขนลุกวาบ รอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวเยือกในอก เธอพยายามฝืนยิ้มตอบแต่ริมฝีปากกลับแข็งเกร็ง แม่สามียังคงจ้องเธอ สายตานั้นเหมือนกำลังประเมินอะไรบางอย่าง เธอเหลือบมองสามีหวังให้เขาพูดอะไรออกมา แต่เขากลับเดินไปเปิดตู้เย็นราวกับว่านี่เป็นเรื่องปกติ พ่อกับแม่เหนื่อยมาทั้งวันเดียวที่รักช่วยจัดห้องให้นะ เสียงของเขาฟังดูเป็นธรรมดา แต่สำหรับเธอนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เธอพยายามตั้งสติ แล้วพ่อกับแม่จะอยู่นานแค่ไหน เธอถามเสียงเบา แม่สามีหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบ ก็นานเท่าที่จำเป็นจ้า เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาบีบคอ คำว่าเท่าที่จำเป็นทำให้เธอไม่สบายใจ เธอมองไปรอบๆบ้าน บ้านที่เคยเงียบสงบตอนนี้ เต็มไปด้วยข้าวของของพ่อแม่สามี กระเป๋าเสื้อผ้า กล่องใส่ของ ขวดน้ำยาหอมระเหยกอลิ่นแรงที่เธอไม่ชอบ ทุกอย่างดูเหมือนถูกจัดเตรียมไว้ให้พวกเขาอยู่ระยะยาว เธอหายใจติดขัด นี่มันไม่ใช่แค่การมาอยู่สักพักแน่ๆ เสียงพ่อสามีดังขึ้นจากห้องครัว กับข้าวเสร็จแล้วมากินกันเถอะ เธอหันไปมองโต๊ะอาหาร กับข้าวที่เธอไม่เคยกินมาก่อนวางเต็มโต๊ะ กลิ่นฉุนของน้ำพริกบางชนิดที่เธอไม่ชอบตีขึ้นจมูก เธอเหลือบมองสามี เขานั่งลงตักข้าวให้พ่อแม่ก่อนจะเงยหน้ามองเธอ มาสิที่รักนั่งกินด้วยกัน เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอกในบ้านตัวเอง แต่เธอยังไม่ทันขยับ แม่สามีก็พูดขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน บ้านหลังนี้กว้างดีนะ เหมาะกับครอบครัวใหญ่ เธอสะอึก คำพูดนั้นฟังดูเหมือนพูดลอยๆ แต่ทำไมเธอรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป มือเธอเย็นเฉียบทั้งที่อากาศไม่ได้หนาวเลย เธอก้าวไปนั่งที่โต๊ะอาหารอย่างช้าๆ แต่ทุกสายตากลับจับจ้องมาที่เธอ พ่อสามีตักกับข้าวให้เธอ ลองกินดูสิหนูต้องชอบแน่ๆ เธอมองดูจานข้าวตรงหน้า กับข้าวเต็มจานจนแทบล้นแต่ไม่มีอะไรที่เธอเคยชอบเลย เธอเงยหน้ามองสามีหวังให้เขารับรู้ความอึดอัดของเธอ แต่เขากลับยิ้มสบายๆ กินเถอะที่รักอย่าทำตัวแปลกไปหน่อยเลย แปลกอย่างนั้นเหรอ เธอคิดในใจ เธอควรเป็นคนพูดประโยคนั้นมากกว่า เธอต้องเป็นคนที่แปลกในบ้านตัวเองเหรอ เธอฝืนยิ้มแล้วตักข้าวเข้าปาก แต่รสชาติของมันขมฝาดในลำคอ ไม่ใช่เพราะรสชาติของอาหาร แต่เป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างที่กัดกินเธออยู่ข้างใน เมื่ออาหารผ่านไปอย่างอึดอัด หลังจากเก็บจานเสร็จแม่สามีก็เดินสำรวจบ้าน เธอเอื้อมมือไปลูบผ้าม่านราคาแพงของเธอ สีนี้ไม่ค่อยเหมาะเลยนะเปลี่ยนเป็นสีครีมดีกว่า เธอเม้มปากแน่น พ่อสามีเองก็เดินไปนั่งที่โซฟาตัวโปรดของเธอ เขาเอนตัวพิงสบายๆเปิดโทรทัศน์เสียงดังลั่น เหมือนอยู่บ้านตัวเอง เธอพยายามบอกตัวเองว่าพวกเขาแค่ต้องการที่พักชั่วคราว แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น คืนนั้นเธอปิดประตูห้องนอนแน่นหนา เธอหันไปมองสามีที่กำลังถอดเสื้อผ้าเตรียมเข้านอน เราต้องคุยกันเธอพูดเสียงเรียบ เขาถอนหายใจเหมือนไม่เข้าใจว่ามีปัญหาอะไร ที่รักมันก็แค่พ่อแม่ฉันพวกเขาก็เหมือนพ่อแม่เธอไม่ใช่เหรอ เธอจ้องเขาอย่างเหลือเชื่อ ไม่ พ่อแม่ฉันไม่เคยย้ายเข้ามาอยู่โดยไม่บอกล่วงหน้า เขาส่ายหน้าแล้วยิ้มขำๆ เธอคิดมากไปเอง เธอกำหมัดแน่นรู้สึกเหมือนถูกเมินเฉย แล้วพวกเขาจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน เธอถามอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงของเธอสั่นกว่าเดิม สามีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก็นานเท่าที่จำเป็น เธอขนลุก เป็นประโยคเดียวกับที่แม่สามีพูดไม่มีผิด เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่เธออาจไม่มีวันตื่นจากมันได้อีก เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในฝันร้าย ฝันร้ายที่เธออาจไม่มีวันตื่นจากมันได้อีก เธอจ้องสามีที่ตอนนี้เอนตัวลงนอนอย่างสบายใจ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอสูดหายใจเข้าลึกพยายามสงบสติอารมณ์ แต่ภายในอกกลับร้อนระอุ เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่าง บ้านหลังนี้จะไม่ใช่ของเธออีกต่อไปจริงๆ เธอข่มตาหลับแต่เสียงโทรทัศน์จากห้องนั่งเล่นยังดังอยู่ พ่อสามีคงยังนั่งดูรายการโปรดของเขา เธอขยับตัวพลิกไปมา เสียงหัวเราะแผ่วๆดังลอดประตูมา เธอขนลุก เป็นเสียงแม่สามีกระซิบคุยกับใครบางคน เธอขยับเข้าไปใกล้ประตูยืนนิ่งตั้งใจฟัง อืม ใช่จ้ะบ้านหลังนี้น่าอยู่จริงๆ เธอได้ยินเสียงแม่สามีพูดเบาๆน้ำเสียงพึงพอใจ อะไรนะ จะให้ส่งของมาเพิ่มเหรอ ได้สิไม่มีปัญหา หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่จัดการเอง เธอถอยหลังช้าๆรู้สึกเหมือนพื้นห้องเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าค่อยๆดังใกล้เข้ามา เธอรีบกลับไปที่เตียงซุกตัวใต้ผ้าห่ม ประตูห้องนอนเปิดออกช้าๆ เธอหลับตาแน่นพยายามควบคุมลมหายใจ เสียงฝีเท้าหยุดอยู่ปลายเตียง เธอสัมผัสได้ถึงสายตาที่กำลังจ้องมองเธออยู่ หัวใจเธอเต้นรัว แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูเธอ ฝันดีนะจ้าลูกสะใภ้ เธอแทบกรีดร้องออกมาแต่ต้องกัดฟันกลั้นไว้ เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินออกไปประตูปิดลงอย่างช้าๆ เธอลืมตาขึ้นมองเพดานห้องด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ นี่มันไม่ใช่บ้านของเธออีกแล้วจริงๆใช่ไหม นี่มันไม่ใช่บ้านของเธออีกแล้วจริงๆใช่ไหม เธอนอนนิ่งร่างกายแข็งทื่อ ความเงียบปกคลุมห้องแต่หัวใจเธอเต้นแรงไม่หยุด เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมไว้ ไม่ใช่ด้วยกำแพงของบ้าน แต่เป็นกำแพงของคนที่ตั้งใจจะเข้ามายึดครองที่นี่ เธอสูดหายใจเข้าลึกตัดสินใจว่า พรุ่งนี้เธอต้องคุยกับสามีให้รู้เรื่อง เธอไม่ยอมให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ต่อไปแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเดินออกจากห้องด้วยความตั้งใจแน่วแน่ แต่แล้วเธอกลับชะงักกลางทาง ชุดเครื่องนอนของเธอหายไป ปลอกหมอนที่เธอซื้อมาเองถูกเปลี่ยนเป็นลายดอกไม้แปลกตา กลิ่นน้ำหอมที่เธอไม่เคยใช้โชยมาจากผ้าห่ม เธอขมวดคิ้วหันไปมองรอบๆห้อง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอรีบเดินออกไปยังห้องนั่งเล่น ภาพที่เห็นทำให้เธอหน้าซีด โซฟาหนังสีครีมที่เธอรักถูกคลุมด้วยผ้าคลุมลายเก่าๆ แจกันดอกไม้ที่เธอวางไว้กลางโต๊ะหายไป แทนที่ด้วยกรอบรูปครอบครัวของพ่อแม่สามี ตู้วางของที่เคยมีแต่ของตกแต่งสไตล์มินิมอลของเธอ ตอนนี้เต็มไปด้วยเครื่องรางแปลกๆรูปปั้นไม้เก่าๆ เธอหันขวับไปหาสามีที่กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อย่างสบายใจ นี่มันอะไรกัน เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอยิ้มบางๆ พ่อกับแม่ช่วยจัดบ้านให้นะ เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ แล้วของฉันล่ะ ก็เก็บไว้ในห้องเก็บของก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาจัดใหม่ เธออ้าปากจะพูดแต่เสียงของแม่สามีก็ดังขึ้นจากด้านหลัง บ้านหลังนี้ต้องมีความอบอุ่นของครอบครัวจ้า เธอสะดุ้งหันไปมอง แม่สามีเดินเข้ามาช้าๆพร้อมรอยยิ้มเดิม ของตกแต่งเดิมมันดูห่างเหินไปหน่อยแม่เลยช่วยปรับให้มันเข้ากับพวกเรามากขึ้น เธอรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆติดอยู่ในลำคอ บ้านของเธอถูกเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิด จนตอนนี้มันแทบไม่เหลือร่องรอยของเธออีกแล้ว มือของแม่สามีแตะเบาๆที่ไหล่เธอ สัมผัสนั้นเย็นเยียบ ลูกสะใภ้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม เธอกำมือแน่นรู้สึกถึงเล็บจิกเข้าผิวหนัง เธออยากจะพูดออกไปว่าเธอไม่โอเค เธออยากจะตะโกนว่านี่มันบ้านของเธอ แต่เสียงของสามีก็ดังขึ้นก่อน เธอไม่คิดมากใช่ไหมที่รัก เธอหันไปมองเขา ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่แววตากลับเย็นชา เธอกลืนน้ำลายลงคอ นี่เธอกำลังเผชิญกับอะไรอยู่กันแน่ นี่เธอกำลังเผชิญกับอะไรอยู่กันแน่ เธอรู้สึกเหมือนถูกต้อนให้จนมุม เธอมองรอบตัวบ้านที่เคยเป็นของเธอกำลังถูกเปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา กลิ่นอายของเธอถูกลบเลือนออกไปทีละนิด ฉันต้องไปทำงาน เธอพูดเสียงเรียบพยายามควบคุมอารมณ์ สามีพยักหน้าหันไปสนใจหนังสือพิมพ์ต่อ แม่สามีมองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ กลับมาเร็วๆนะจ๊ะ แม่จะทำอาหารเย็นรอ เธอไม่ตอบรีบหยิบกระเป๋าเดินออกจากบ้านทันที เมื่อประตูปิดลงเธอสูดหายใจเข้าลึกรู้สึกเหมือนเพิ่งหนีออกจากกรงขัง เธอขับรถไปที่ทำงานด้วยใจที่ว้าวุ่น ทั้งวันเธอแทบไม่มีสมาธิทำอะไรเลย เสียงคำพูดของแม่สามีและท่าทีของสามียังคงดังก้องอยู่ในหัว เมื่อถึงเวลาเลิกงานเธอไม่ได้ขับรถกลับบ้านทันที เธอจอดรถข้างทางนั่งนิ่งๆอยู่ในความเงียบ บ้านหลังนั้นยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่า หรือเธอแค่เป็นผู้มาอยู่เหมือนคนอื่น โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้น เธอมองหน้าจอเป็นเบอร์ของสามี เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับ อยู่ไหนแล้ว น้ำเสียงของเขาฟังดูปกติ แต่เธอรู้สึกแปลกๆ ฉันกำลังจะกลับ ดีเลย อาหารเย็นพร้อมแล้ว เธอเม้มปากแน่นพยายามไม่คิดมาก แต่ขณะที่กำลังจะวางสาย เสียงของแม่สามีก็ดังแทรกเข้ามา อย่าลืมนะคืนนี้เรามีเรื่องจะคุยกัน เธอขนลุกวาบจับโทรศัพท์แน่น เรื่องอะไร แต่ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงสายถูกตัดไป เธอจ้องโทรศัพท์นิ่งรู้สึกถึงลมหายใจที่ติดขัด เธอไม่อยากกลับบ้าน แต่เธอไม่มีที่ไป เธอฝืนขับรถกลับไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เมื่อมาถึงบ้านทุกอย่างเงียบสนิทผิดปกติ ไฟในบ้านเปิดไว้แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก เธอเดินเข้าไป กลิ่นเครื่องหอมบางอย่างโชยมาจากห้องนั่งเล่น เธอชะงักเมื่อเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ กลางห้อง มีแท่นไม้ตั้งอยู่พร้อมรูปถ่ายของเธอวางอยู่บนโต๊ะ รอบๆมีธูปจุดไว้ควันลอยคลุ้งชวนอึดอัด ข้างๆกันนั้น แม่สามีกำลังนั่งยิ้มให้เธอ กลับมาแล้วเหรอลูกสะใภ้ เธอรู้สึกเหมือนร่างกายเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด นี่มันอะไรกัน แม่สามีหัวเราะเบาๆ แค่เตรียมบางอย่างไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเอง เธอขนลุกไปทั้งตัวถอยหลังช้าๆ แต่แล้ว เสียงของสามีก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอจะไปไหนที่รัก เธอหันกลับไปทันที เขายืนขวางประตู รอยยิ้มของเขาในตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วรอยยิ้มของเขาในตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหนาวเย็นขึ้นทันที เธอถอยหลังหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก สายตาของสามีว่างเปล่าเย็นชา เหมือนคนที่เธอเคยรักหายไปแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน เธอถามเสียงสั่น แม่สามีลุกขึ้นจากเก้าอี้ช้าๆ เธอเดินเข้ามาใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อย่ากลัวไปเลยลูกสะใภ้มือของเธอเอื้อมมาสัมผัสใบหน้าของเธอเบาๆ แม่ก็แค่อยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอย่างแท้จริง เธอสะบัดหน้าหนีความเย็นจากปลายนิ้วนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว เธอหันขวับไปมองสามีอีกครั้ง นี่มันแค่พิธีกรรมเท่านั้นเอง เขาพูดเสียงเรียบ เธอไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเธอจะเข้าใจเอง เธอหายใจติดขัดขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เธอมองไปรอบตัวหาทางหนี แต่แล้วเสียงประตูล็อกก็ดังขึ้น เธอสะดุ้งสุดตัว พวกคุณทำบ้าอะไรกัน เธอกรีดร้อง แม่สามียิ้มกว้างกว่าเดิม ครอบครัวต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปลูกสะใภ้ เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับโต๊ะไม้ที่มีรูปของเธอวางอยู่ ควันธูปลอยวนรอบตัวเธอกลิ่นหอมฉุนแสบจมูก เธอหายใจติดขัดมือสั่นเทา เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอต้องหนี แต่จะหนีไปทางไหน เธอหันซ้ายหันขวาหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกทางถูกปิดหมด แม่สามีขยับเข้ามาใกล้ดวงตาเป็นประกายแปลกๆ สามียืนขวางหน้าประตูยิ้มเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ อย่าทำแบบนี้เลยปล่อยฉันไปเถอะ เสียงของเธอสั่นเครือ แม่สามีหัวเราะเบาๆก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบบางอย่างจากโต๊ะ มันคือเชือกเส้นยาว เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ แม่จะทำอะไร เธอถอยหลังไปจนชิดกำแพง แม่สามียกเชือกขึ้นช้าๆก่อนจะหันไปมองสามี ลูกช่วยหน่อยสิ สามีพยักหน้าเดินตรงมาหาเธอ เธอกรีดร้องสุดเสียงพยายามวิ่งหนี แต่แขนแกร่งของสามีคว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเธอ อย่าดิ้นเลยนะที่รัก น้ำเสียงของเขาเย็นเยือกจนเธอแทบไม่เชื่อว่านี่คือคนที่เธอเคยรัก เธอดิ้นสุดแรงหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ แต่ยิ่งเธอขัดขืนพวกเขายิ่งจับเธอแน่นขึ้น แม่สามีเดินเข้ามาใกล้แววตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ อย่ากลัวไปเลยจ้าแค่ให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ตลอดไป เชือกเย็นเฉียบสัมผัสข้อมือของเธอ เธอสะบัดตัวสุดแรงจนในที่สุดก็หลุดออกมาได้ เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายผลักแม่สามีจนล้มลงกับพื้น เธอหอบหายใจก่อนจะรีบวิ่งไปที่ประตู แต่แล้วเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นข้างหลังเธอ จะหนีไปไหนจ๊ะที่รัก เธอชะงักร่างกายแข็งทื่อ เสียงนั้นมันดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มีแค่สองคน เธอหายใจติดขัด มือสั่นเทาจับลูกบิดประตูหวังจะเปิดมันออกไปให้ได้ แต่มันไม่ขยับ เธอบิดแรงขึ้นแต่เหมือนถูกล็อกจากข้างใน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เธอหันขวับไปมอง และต้องช็อกจนแทบหยุดหายใจ ตรงมุมห้องเงาตะคุ่มของใครบางคนค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด ไม่ใช่แค่แม่สามีไม่ใช่แค่สามีของเธอ แต่มีร่างของคนอื่นยืนเรียงกันอยู่เต็มห้อง พวกเขาสวมชุดเก่าๆซีดๆบางคนมีรอยฟกช้ำตามตัว บางคนมีรอยเชือกรัดที่ลำคอ บางคนไม่มีตา เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว เสียงหัวเราะแผ่วๆดังมาจากทุกทิศทาง แม่สามียืนขึ้นช้าๆปัดฝุ่นออกจากชุดก่อนจะยิ้มให้เธอ เธอเห็นแล้วสินะ เธอส่ายหน้ารัวๆถอยหลังไปจนแผ่นหลังชนกับประตู นี่มันอะไรกัน เสียงเธอแหบพร่า สามีของเธอเดินเข้ามาใกล้สายตานิ่งสนิท เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนแรกเหรอ เธอขนลุกไปทั้งตัวหัวใจแทบหยุดเต้น แม่สามียิ้มบางๆก่อนจะกระซิบเบาๆ บ้านหลังนี้มีลูกสะใภ้มาอยู่หลายคนแล้วจ้ะ เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง ร่างของพวกเขาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังแว่วอยู่รอบตัวเธอ เธออยากกรีดร้องอยากหนี แต่ขาเธอแข็งทื่อร่างกายไม่ขยับตามที่ต้องการ สามีของเธอก้มลงมองเธอดวงตาไร้แวว อย่ากลัวเลยเดี๋ยวเธอก็จะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป เธอกรีดร้องสุดเสียง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับสะท้อนอยู่ในห้อง ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเธอ ร่างของพวกเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกขณะ เธอถอยหลังจนแทบจะฝังตัวเองเข้ากับประตู มือของใครบางคนเย็นเฉียบสัมผัสต้นแขนของเธอ เธอสะบัดตัวดิ้นสุดแรง แต่กลับรู้สึกเหมือนมีมือมากมายกำลังฉุดรั้งเธอไว้ ปล่อยฉัน ฉันไม่อยู่ที่นี่ แม่สามียังคงยิ้ม รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวจนน่าสะพรึง เธอเป็นของที่นี่แล้วจ้ะ เธอส่ายหน้ารัวน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ ไม่นะ สามีก้มลงมองเธออีกครั้งก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเธอเบาๆ ที่รัก เธอไม่เข้าใจเหรอ เสียงของเขาอ่อนโยนผิดกับสถานการณ์ แต่ดวงตาของเขาว่างเปล่า ดำมืดลึกจนเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ร่างของพวกเขาเริ่มกดทับเธอ มือเย็นเฉียบดึงแขนขาลำตัวของเธอ เธอดิ้นสุดแรงแต่มันไร้ประโยชน์ ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัด ควันธูปหนาทึบลอยอบอวลไปทั่วห้อง เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะจมหายไป เสียงกระซิบดังระงมอยู่รอบตัวเธอ ตลอดไป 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 เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่แล้ว โลกของเธอก็ดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง เธอรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจมดิ่ง เสียงรอบข้างเริ่มเบาลง เหมือนถูกดูดกลืนเข้าสู่ความเงียบ เธอพยายามลืมตาแต่เปลือกตาของเธอหนักอึ้ง หายใจไม่ได้ เธอสะดุ้งเฮือกร่างกระตุกอย่างแรง แล้วทันใดนั้น เธอลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เธอยังคงอยู่ในบ้าน แต่ทุกอย่างดูแปลกไป ห้องนั่งเล่นมืดสนิทมีเพียงแสงเทียนริบหรี่จากแท่นบูชาที่กลางห้อง กลิ่นธูปยังคงตลับอวน เธอพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายหนักราวกับถูกตรึงไว้ ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ เสียงแม่สามีดังขึ้นจากด้านข้าง เธอสะดุ้งรีบหันไปมอง แม่สามียืนยิ้ม ดวงตาทอประกายประหลาด สามีนั่งอยู่ข้างๆสายตานิ่งสนิท เกิดอะไรขึ้น เธอพึมพำน้ำเสียงแผ่วเบา เธอจำได้พวกเขาจับเธอเสียงกระซิบ มือที่กดทับเธอ เธอควรจะวิ่งหนีแต่ขยับตัวไม่ได้เลย แม่สามียื่นมือมาแตะที่หน้าผากของเธอเบาๆ อย่ากังวลไปเลย ตอนนี้เธอเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้แล้ว เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเฉียบไหลผ่านร่างกาย เธอสั่นเทาใจเต้นแรง นี่มัน หมายความว่ายังไง แม่สามียิ้มก่อนจะค่อยๆหันไปทางกระจกบานใหญ่ที่อยู่มุมห้อง ลองดูสิจ๊ะ เธอหันไปมองตามอย่างไม่รู้ตัว แล้วหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ในกระจก ไม่มีเงาของเธออยู่ตรงนั้น เธออ้าปากค้างมือสั่น ไม่นี่มัน เธอหันกลับมามองแม่สามีและสามีของเธอ ทั้งสองคนยังคงมองเธอด้วยรอยยิ้มที่น่าสะพรึง แม่สามีกระซิบเบาๆ ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูกสะใภ้ เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเธอ เธอหอบหายใจตัวสั่นเทาจ้องมองกระจกด้วยสายตาตื่นตระหนก มันเป็นไปไม่ได้ เธอยังอยู่ที่นี่แต่ในกระจกไม่มีเงาของเธอ เธอเอื้อมมือไปแตะหน้าอกตัวเอง หัวใจยังเต้น แต่ทำไมเธอถึงไม่มีเงา เธอหันขวับไปมองสามีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มันหมายความว่ายังไง สามีมองเธอนิ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เธอเป็นของที่นี่แล้ว เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่นะฉันยังไม่ตาย ฉันยังอยู่ตรงนี้ เธอพยายามจะลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ แต่แล้ว ร่างกายของเธอก็เบาหวิวเหมือนขนนก ขาของเธอไม่แตะพื้นอีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่กลางอากาศ เธอเบิกตากว้างพยายามจะจับโต๊ะจับเก้าอี้ แต่มือของเธอทะลุผ่านมันไป เธอกรีดร้องอีกครั้งร่างสั่นสะท้าน ไม่ไม่ ฉันยังอยู่ที่นี่ แม่สามีหัวเราะเบาๆก่อนจะเดินไปหยิบกรอบรูปที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เธอมองดูรูปนั้น และต้องช็อกจนแทบล้มทั้งยืน ในรูปเป็นภาพครอบครัวของสามีเธอ มีแม่สามี มีสามีของเธอ และข้างๆพวกเขา มีเธอยืนอยู่ด้วย แต่ใบหน้าของเธอในรูปนั้นซีดเผือดดวงตาว่างเปล่า เหมือนเธอไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว เธอเป็นของบ้านหลังนี้แล้วจ้ะ แม่สามีกระซิบเบาๆข้างหูเธอ เธอหวีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในความมืดมิดของบ้านหลังนี้ ตลอดไป เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครตอบกลับ ไม่มีใครได้ยิน เธอพยายามจะหนีวิ่งไปที่ประตู แต่ร่างของเธอล่องลอยเหมือนไร้น้ำหนัก มือของเธอทะลุผ่านลูกบิดประตู เธอหันไปมองร่างของตัวเองในกระจกอีกครั้ง ไม่มีเงาของเธออยู่ตรงนั้น เธอไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว ไม่นะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เธอหันไปมองสามีดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง คุณช่วยฉันได้ใช่ไหม คุณต้องช่วยฉัน สามีมองเธอด้วยสายตาเรียบเฉย ราวกับว่าเธอไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกแล้ว มันจบแล้วที่รักเขาพูดเสียงแผ่ว เธอเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้แล้ว แม่สามียืนยิ้มอยู่ข้างๆสายตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกจ้า เธอส่ายหน้าหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ฉัน ฉันต้องออกไปจากที่นี่ เธอพยายามจะพุ่งออกไปนอกหน้าต่าง แต่ร่างของเธอพุ่งทะลุกระจกออกไป และเมื่อเธอหันกลับมา บ้านทั้งหลังยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่เธอไม่สามารถแตะต้องมันได้อีกต่อไป เธอถูกขังอยู่ในโลกอีกใบ โลกของพวกเขา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว เธอหันไปมอง และพบกับดวงตาว่างเปล่าของเหล่าวิญญาณที่อยู่ที่นี่มาก่อน ยินดีต้อนรับพวกเขากล่าวพร้อมกัน เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยินอีกแล้ว เธอเป็นของที่นี่ ตลอดไป เสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนก้องไปในความว่างเปล่า ไม่มีใครตอบกลับไม่มีใครช่วยเหลือ เธอพยายามดิ้นรนพยายามหลบหนี แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนทุกอย่างก็กลืนหายไปในเงามืด ความรู้สึกว่างเปล่าเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจ เธอหันไปมองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง บ้านที่เธอเคยคิดว่าเป็นของเธอ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นกรงขังที่ไม่มีวันหลุดพ้น เธอเห็นสามียืนอยู่ที่หน้าต่างมองออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แม่สามียืนอยู่ข้างหลังเขาแววตาพอใจอย่างประหลาด ทำไมทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน เธอพยายามตะโกนแต่เสียงของเธอไม่ได้ลอดผ่านออกไป พวกเขาไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเธออีกต่อไป เธอคือส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้แล้วจริงๆ ราวกับถูกกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับมัน เธอถอยหลังหอบหายใจร่างกายสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว และทันใดนั้น เสียงแหลมเล็กดังขึ้นข้างหูของเธอ เจ้าคนใหม่มาแล้ว เธอสะดุ้งหันขวับไปมอง ท่ามกลางเงามืดรอบตัว เธอเห็นบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เงาดำสูงใหญ่ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด และพวกมันไม่ได้มาเพียงตัวเดียว เธอถอยหลังไปจนสุดแต่ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว เสียงกระซิบดังรอบตัวเธอ เจ้าคนใหม่ตลอดไป เธออยากกรีดร้องอีกครั้งแต่เสียงของเธอกลับไม่ดังออกมา เธอไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้อีกต่อไป เธอเป็นเพียงบางสิ่งที่ติดอยู่ในเงามืด ตลอดกาล เงาดำเหล่านั้นขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาของพวกมันเป็นโพรงลึกว่างเปล่า แต่เหมือนมองทะลุเข้ามาในจิตใจของเธอ เธอถอยหลังสุดแรงร่างสั่นเทา ไม่อยากเข้ามา แต่ไม่มีใครฟังเธออีกแล้ว พวกมันยืนนิ่งล้อมรอบเธอ เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน เจ้าคนใหม่ถึงเวลาแล้ว เธอส่ายหน้าร้องให้สะอื้นตัวสั่นไปทั้งร่าง ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ได้ยินไหม ฉันไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ทันใดนั้น เงาดำตัวหนึ่งยื่นมือมาสัมผัสไหล่ของเธอ เย็นยะเยือกราวกับความตายกำลังกลืนกินเธอทั้งเป็น เธอหวีดร้องสุดเสียงพยายามสะบัดตัวหนี แต่แล้ว ภาพรอบตัวเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป บ้านหลังใหญ่ค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบยังดังอยู่ในหัว ตลอดไปตลอดไปตลอดไป เธอพยายามดิ้นรนควานหาทางออก แต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลย เธอหลงอยู่ในความว่างเปล่า เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว เธอคือบางสิ่งที่ถูกลืมไปตลอดกาล และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่สติของเธอจะดับวูบ เสียงของแม่สามีก็ดังขึ้นแผ่วเบา ลาก่อนลูกสะใภ้ของบ้านเรา แล้วทุกอย่างก็ดับมืดสนิท เธอจมหายไปในความมืด ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีแม้แต่ร่างของตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือบางทีเธออาจไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้ว ฉันยังอยู่ไหม เสียงของเธอดังขึ้นในความเงียบแต่ไม่มีใครตอบ เธอพยายามขยับมือขยับขาแต่ไม่มีอะไรตอบสนอง ราวกับร่างกายของเธอสลายไปหมดแล้ว แต่แล้ว เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นรอบตัว ยังไม่จบ เธอสะดุ้งหัวใจเต้นรัวถ้าหากเธอยังมีหัวใจอยู่ เสียงกระซิบนั้นเริ่มดังขึ้น เจ้าคนใหม่ยังมีหน้าที่ เธออยากปฏิเสธอยากกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกฉุดดึง ทุกอย่างรอบตัวหมุนวนราวกับพายุ และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมาอยู่ในบ้าน แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้เป็นคนอีกต่อไป เธอเห็นสามียืนอยู่กลางห้องมองตรงไปยังประตู และตรงหน้าประตู มีผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ สวัสดีค่ะฉันมาดูบ้านหลังนี้ ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้ม เธอพยายามจะตะโกนออกไป อย่าเข้ามาหนีไปซะ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอทำได้เพียงยืนมอง มองดูอดีตซ้ำรอยเดิม มองดูเหยื่อรายใหม่เดินเข้ามาในกับดักของบ้านหลังนี้ และเธอเข้าใจแล้ว เธอไม่ใช่ผู้ถูกล่าอีกต่อไป แต่เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกมันไปแล้ว และตอนนี้ถึงตาเธอที่จะกระซิบ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาในบ้านด้วยรอยยิ้ม เธอมองไปรอบๆชื่นชมความหรูหราของบ้านหลังนี้ เธอไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่เงื้อมือของบางสิ่งที่เธอไม่อาจมองเห็น เธอที่ตอนนี้ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว มองดูทุกอย่างด้วยความหวาดหวั่น เธออยากช่วยอยากเตือนแต่ทำไม่ได้ เธอถูกพันธนาการไว้กับบ้านหลังนี้ เธอไม่อาจหลุดพ้นจากหน้าที่อันน่าสะพรึง สามีของเธอพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นอย่างเป็นกันเอง แม่สามียืนอยู่มุมห้องจ้องมองด้วยสายตาเยือกเย็น เธอจำได้นี่คือฉากเดิมที่เคยเกิดขึ้นกับเธอ เธอรู้ว่าจุดจบของผู้หญิงคนนี้จะเป็นเช่นไร แต่ทำอะไรไม่ได้เลย มือของเธอยื่นออกไปหมายจะดึงผู้หญิงคนนั้นออกไปจากที่นี่ แต่ร่างของเธอกลับทะลุผ่านไปอย่างไร้ตัวตน ไม่มีใครรับรู้ถึงการมีอยู่ของเธออีกแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว หน้าที่ของเธอ คือเฝ้าดู เธออยากร้องไห้อยากหลุดพ้นจากวังวนนี้ แต่รู้ดีว่ามันสายเกินไปแล้ว เธอคือส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อผู้หญิงคนนั้นพบชะตากรรมเดียวกับเธอ เธอรู้ว่าอีกไม่นาน บ้านหลังนี้จะได้สมาชิกใหม่ และวงจรอันโหดร้ายนี้จะไม่มีวันจบลง เธอได้แต่ยืนมองด้วยความสิ้นหวัง ก่อนที่เสียงกระซิบสุดท้ายจะดังขึ้น ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเราตลอดไป เงามืดค่อยๆกลืนกินเธออีกครั้ง และทุกอย่างก็เงียบลง ตลอดกาล